ฐิสาวริฎฐิสากับผลงานใหม่ คอยติดตามเร็วๆนี้ สวัสดีนะคะ มาเจอกันกับทางช่องอีกนะคะ ซึ่งทางช่องก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารทางด้านการบันเทิงนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวคราวของน้องฐิสาวริฎฐิสา ซึ่งตอนนี้น้องมีผลงานละครใหม่ จะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมนะคะ หลังจากที่น้องฐิสาวริฎฐิสาหมดสัญญากับทางต้นสังกัด ก็เงียบไปพักหนึ่ง แต่ก็รับงานอีเวนต์บ้างนะคะ ซึ่งผลงานใหม่ล่าสุดของน้องฐิสาวริฎฐิสา คือการร่วมแสดงในซีรีส์วายฟอร์มยักษ์ บุพเพสันนิวาส ฉบับรีเมคในบทบาทสำคัญ ประกบคู่กับนักแสดงนำอย่างออกัส วชิรวิทย์ และเล้งธนพล โดยจะมีการบวงสรวงใหญ่เร็วๆนี้ และเธอกำลังจะกลับมาเล่นพีเรียดอีกครั้งในเวอร์ชั่นนี้ ซึ่งบทบาทของน้องฐิสารับบทเด่นในเรื่อง ซึ่งน่าสนใจมากเมื่อเธอจะกลับมาเล่นพีเรียดอีกครั้งในเวอร์ชั่นนี้ กำหนดการก็จะมีการบวงสรวงใหญ่ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบหก นะคะ สำหรับผลงานอื่นๆล่าสุดที่หลายคนพูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือละครเรื่องเข็มซ่อนปลายและในรอยทราย ซึ่งเธอได้แสดงนำเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันเธอเป็นนักแสดงอิสระหลังจากสิ้นสุดสัญญากับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ในช่วงมีนาคม สองห้าหกแปด ผลงานที่ผ่านมา สองห้าหกเจ็ด สองห้าหกแปด มีละครที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามก็คือเล่ห์ร้ายเกมลวง และในรอยทราย ผลงานอื่นๆแฟนๆยังให้ความสนใจกับโปรเจกต์พิเศษ Fix You Fix Me คลินิกฟิกใจ ซึ่งเธอร่วมงานในช่วงปลายปี สองห้าหกแปด อีกด้วย ถ้าใครต้องการอัปเดตชีวิตประจำวันและงานใหม่ๆเพิ่มเติมสามารถรับชมได้ที่ทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวของน้องฐิสา แอท ทิสาวริฎฐิสา คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องฐิสาไม่ว่าจะเป็นด้านงานละครหรืองานอีเวนต์นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า จะมีข่าวสารด้านบันเทิงของดาราท่านไหน ก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ
ให้เข้ากับสำหรับ
สำหรับเรา
สำหรับฐิสา
เรา
มันฝืนใจหรือ
ค่อนข้างยาก
เออ
ว่าแบบเออ
ใช่ด้วยความที่เหมือนเราอาจจะไม่ค่อยได้เก่งเรื่องโซเชียลเราก็ค่อนข้างแบบต้องเรียนรู้เรื่องงานใหม่ๆมากขึ้นค่ะแล้วก็ด้วยความแบบเป็นตัวเองแอบแบบ
อืม อืม
introvert นิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเออเปิดใจรับเกี่ยวกับงานใหม่ๆมากขึ้น
อืม อย่างงานละครนี่มันมีตอนนี้รับอิสระได้แล้วใช่ไหมสำหรับฐิสา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จริงๆเป็นฟรีแลนซ์ ตั้งตั้งแต่ปีนี้อะค่ะใช่ใช่
อืมมีอ่าฮะอืม
ก็เพิ่งเพิ่งมาเป็นก็ เราก็รับได้หลากหลายมากขึ้นค่ะตอนนี้ก็คือแบบทำงานได้ทุกช่อง
อืม อืม
กับทุกที่เหมือนกันค่ะ
อืม
มันมีงานละครเข้ามามากน้อยยังไงบ้าง
จะ
ตัวเรา
เออ จริงๆที่ผ่านมาก็ก็มีการเข้ามาแบบพูดคุยบ้างหรือว่าแบบว่ามีไป
อืม
cast ไปอะไรอย่างงี้บ้างค่ะแต่อาจจะ
อืม
อย่างที่บอกไปอาจจะยังไม่ลงตัวก็เลย
อืม
ยังยังไม่ได้มีถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
อืม
เอ่อยังไงก็ฝากปีหน้าด้วยแล้วกันค่ะ
ก็ถือว่าไม่จมไม่หาย
ก็
ยังโชคดี
ยังดี ยังมีคนเสนอบทให้มาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมที่สา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมีการพูดคุยกันแต่ก็เข้าใจว่า เข้าใจเรื่องแบบว่าอะไรหลายๆอย่างมันก็อาจจะยังแบบว่าเออยังไม่ยังไม่ลงตัวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็ยังรับได้ค่ะลองลองเข้ามาแบบว่า
อืม
เอ่อคุยกันก่อนว่าอะไรยังไง
อืม